แซบจนชุดปิดแทบไม่มิด เรียกได้ว่านับเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีแต่ความหวานเต็มไปทุกอนูของใจสำหรับหญิงรฐาตุลตุลยเทพ แต่ทว่าด้วยความรักแล้วก็ย่อมมีอุปสรรคเข้ามาให้ฝ่าด่านเป็นบททดสอบในการใช้ชีวิตคู่ หรือการเป็นคู่ชีวิตเสมอ ซึ่งทั้งหญิงและตุลก็เป็นอีกคู่ที่จับมือกันและอยู่เคียงข้างกันมาตลอด เพราะรักแท้ที่มีต่อกันทำให้เป็นพลังพาชนะทุกอย่าง ซึ่งก่อนหน้านี้หญิงรฐาที่ควงสามีสุดที่รักตุลตุลยเทพ ได้เปิดเรื่องราวในชีวิตพร้อมความรักแทบทุกซอกทุกมุมในใจ เพราะอุ่นใจที่ได้มาคุยนั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรกแบบหมดเปลือก หลังจากที่เคยห่างกันไปและได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง หญิงได้เปิดด้วยประโยคคำถามแรงๆกับตุลแบบชนิดที่ว่าตรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โดยในครั้งนี้ทั้งคู่นั้นได้จัดทริปไปเติมความหวานกันอีกแล้วจ้าสำหรับหญิงรฐาที่เพิ่งควงสามีตุลตุลยเทพไปเที่ยวทะเลหัวหิน งานนี้นอกจากจะได้พักผ่อนแล้วก็ได้เห็นหญิงรฐากับสามีอวดความแซ่บแบบแพ็คคู่ด้วย ซึ่งภาพทริปนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งหวานทั้งแซ่บกับภาพที่หญิงรฐาโพสต์ภาพคู่โมเมนต์วันพักผ่อนกับสามี และเปิดภาพมาแต่ละช็อตต้องบอกเลยว่าทำทะเลร้อนไปหมด หญิงรฐาที่อยู่ในชุดว่ายน้ำสุดแซ่บปิดแทบไม่มิด ส่วนหนุ่มตุลนั้นก็โชว์กล้ามและความเท่ความหล่อไม่แพ้ภรรยาเลยเรียกว่างานดีทั้งคู่จริงๆ ทั้งหวานทั้งแซ่บแบบนี้ต้องกลับมามีข่าวดีแล้วนะจ๊ะหญิงตุล